รยากาศล่าสุดจังหวัดสระแก้วเรียกได้ว่าสถานการณ์ความวุ่นวายตลอดตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงเย็นที่ทางชาวกัมพูชาได้มีการรวมตัวกว่า 10 คน ที่ได้เข้ามาพยายามรื้อลวดหนามพร้อมขว้างปาสิ่งของและตะโกนด่าทอทหารสถานการณ์กลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้ว แต่ชาวบ้านจังหวัดสระแก้วเองก็ยังคงมองว่าเป็นความรุนแรงที่ไม่ควรเกิดขึ้นในพื้นที่อธิปไตยของไทยเองค่ะ โดยในคืนนี้เรายังได้ไปพูดคุยกับนายกฤษดาไวยสยกุลอายุ 35 ปี ชาวบ้านจังหวัดสระแก้วที่เผยว่าตนเองมองว่าชาวกัมพูชาที่ทำพฤติกรรมพยายามรื้อลวดหนามเป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงมากเกินไป แต่ก็ต้องขอขอบคุณทหารไทยที่ปกป้องประเทศ และพยายามไม่โต้ตอบกับชาวกัมพูชา ซึ่งตนเชื่อว่าทหารไทยนั้นอย่างไรก็เอาอยู่ ส่วนด้านชาวกัมพูชาก็อยากให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ออกมาตรการผลักดันที่ชัดเจน เพื่อไม่ให้เกิดปัญหายืดเยื้อเหมือนกับเหตุการณ์ในวันนี้ อย่างไรก็ตามตนก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทหารไทยทุกนาย เราไปฟังเสียงของคุณกฤษดากันค่ะ
เกินไปอะครับ ก็จริงๆเรา อยู่ในพื้นที่เราตลอดเราก็แบบ นิ่งมาตลอด มันก็ไม่ดีครับมันก็แบบ มันก็ทำให้ประเทศเรา กลายเป็นผู้เอาไปรังแกเขาอะไรเงี้ยมันทำให้ก็ยุตลอดนะพี่ ยั่วยุเสมอครับจริงๆก็อยากให้มีมาตรการแบบว่าเด็ดขาดจริงๆอะครับ เพราะว่าชาวบ้านแล้วจริงๆคนไทยเราก็แบบ ก็เชียร์อยู่เหมือนกันเราก็แบบ รออยู่แล้วอยากให้มีมาตรการแบบเด็ดขาด มากกว่านี้ก็จริงๆก็อยากสร้างกำแพงถาวรไปเลยดีกว่าครับ ให้มันแบบคือทางนู้นก็ อยู่อย่างนี้มันก็ไม่จบครับก็ยัง
ยืดเยื้อไปเรื่อย
ยืดเยื้อไปเรื่อยๆ
ขณะเดียวกันค่ะคุณผู้ชมทีมข่าวเองยังได้รับ